สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
พวกเรากลับมาอีกครั้งเรามาทำอะไรกันคะ
เรามาดูขั้นตอนการผลิตครกเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 เตรียมดินเหนียวสำหรับปั้นครก แล้วทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที
ขั้นที่ 2 นำดินที่ได้มานวด แล้วทำการชั่งกิโล ขึ้นอยู่กับขนาดของครก
ขั้นที่ 3 นำดินที่นวดและปั้นเสร็จแล้วมาทำการขึ้นรูป
ขั้นที่ 4 ทิ้งไว้ให้แห้ง
ขั้นที่ 5 เมื่อตากเสร็จแล้ว เตรียมเอาครกขึ้นเตาถ่าน บรรจุได้ประมาณ 4,000 ใบ เผาไว้ทั้งวันทั้งคืน
เรากำลังทำการเผานะคะ อู้ร้อนมากเลยค่ะ
ขั้นที่ 6 รอประมาณ 1 วัน ในการพักเตาให้เย็น
ขั้นที่ 7 นำออกมาดูว่าอันไหนใช้ได้และคัดเกรดของครก แล้วรอพ่อค้าคนกลางมารับไป
ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำครกมาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการนำมาตกแต่งภายนอกตามความสนใจของเรา กลุ่มเราเลือกที่จะตกแต่งด้วยดอกไม้ ออกมาเป็นลวดลายที่สวยงาม
วัตถุประสงค์ในการทำ กลุ่มของพวกเราเล็งเห็นว่าครกขนาดเล็กไม่ค่อยนิยมนำมาใช้งาน เราจึงเลือกมาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการทำเป็นของชำร่วย หรือไม่ก็เป็นของขวัญในโอกาสต่างๆ
มันชมพูบ่นี่ มันชมพูบ่ เอาเป็นแดง แดง แดง เหลืองก็ได้ เอาสีเขียว เอามันคือเกสรมันไดคือสีเขียว เอาสีเดียวกันเลย เอาสีเดียวกันเลย สอง สาม ลายเกล็ด